สวัสดีค่ะทุกคนห่างหายกันไปนานเลยนะคะ วันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จะมาแนะนำนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากเอ่อศรีจันทร์นะคะ เดี๋ยวนี้หาก่อนนะนี้เอาไปไว้ไหนนะ เป็นผลิตภัณฑ์จาก เอ่อศรีจันทร์ค่ะ เป็นตัวนี้ เป็นตัวนี้ นี่ ออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็นรองพื้นแนวแมตต์นะคะ แล้วเขาก็บอกว่า ปิดมิดทุกรอยนะคะ ก็คือเห็นคนอื่นรีวิวแล้วก็อดไม่ได้นะคะ ในขณะตัวเองก็ไม่ได้มีเวลามากนะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าอุ๊ยอยากนำเสนอตัวนี้ในแบบนี้บ้างนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ลองเลยนี้ เอามาสี หนึ่งสองศูนย์ นะคะ หนึ่งสองศูนย์ น่าจะเป็นผิวขาวเหลืองนะคะ แล้วก็ผิวขาวก็สามารถใช้ได้ เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ ขั้นตอนแรกที่นี้จะมา ทำก่อน ที่จะทานะคะ นี่คือล้างหน้าเสร็จมาใหม่ๆเลยนะ แล้วก็ ทาตรงนี้ก่อนค่ะ เจ้าประจำ ลูกรักมากๆนั่นก็คือนี่เซวานะคะ ของคุณวุ้นเส้นกับ partner ของเขานั่นเอง ชอบมาก ใช้ดีนะคะ นี่ใช้ตัวโสม เนี่ยตัวโสมมันเป็นน้ำเป็น essence แบบนี้นะคะ ทาลงไป ไม่เหนียวหนะ ไม่เหนียวเนอะหนะหน้าเลย ใช้ง่ายมาก แล้วก็ซึมซาบเร็ว และที่สำคัญคือชอบกลิ่นของโสม บางคนเนี่ยก็จะไม่ชอบกลิ่นโสมใช่ไหมคะ เพราะว่ามีกลิ่นที่ค่อนข้างแรง กลิ่นคล้ายๆแบบ เพิ่งฝนเพิ่งตกเสร็จอะไรเงี้ย กลิ่นดินๆนะคะ แต่ว่านี่ชอบกลิ่นโสม อ่ะ เสร็จไปละหนึ่งตัว ตัวที่สองนะคะ คนนี้ชอบกินเซวาค่ะ ตัวที่สองที่จะทาก็คือตัวนี้ค่ะ เป็น เค เอ นะคะ เค เอ Hydro อะไรนะ เดอร์มาค่ะ ตัวนี้เป็น White Essence นะคะ ใช้ดีเหมือนกัน แล้วก็กลิ่นหอมมากนะคะ ลักษณะเขาจะเป็นน้ำๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เป็นแนว Essence ค่ะ เราก็จะแปะๆลงไปบนใบหน้า คือตอนเช้านี่จะใช้เยอะหลายตัวมากเลยนะคะ ทุกคนอย่าตกใจ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ ต่อมาที่จะใช้นะคะ ซึ่งจะหมดแล้วนะคะ ฮาดาลาโบสีฟ้านะคะ แต่ว่านี้ซื้ออีกตัวหนึ่งมาแล้วเรียบร้อย อยู่ตรงไหนอะ อีกอันหนึ่งซื้อมาแล้วค่ะ ใช้เป็น ฮาดาลาโบ แต่ว่าซื้อเป็นขวดเล็กมาลองก่อน จะเปลี่ยนสีดูนะคะ ก็เลยซื้อสีเขียว เพราะว่าคุมมันเนาะ ตัวนี้จะคุมมันช่วยลดสิวแล้วก็ให้ผิวนุ่มเนียนนะคะ ก็เลยลองซื้อเป็นอันเล็กมาก่อน ก่อนที่ถ้าใช้ดีก็จะซื้ออันใหญ่มา อันนี้ฮาดาลาโบนะคะ แล้วแหละ ก็เลยซื้ออันใหม่มานะคะ ตัวต่อไปนะคะที่นี้ทาก็คือตัวกันแดดค่ะ กันแดดนี้ก็จะทาสองอันนะคะ เป็นการนิเย่แล้วก็บิโอเรสำหรับวันที่แดดจัดๆเลยแต่เช้านะคะ จะทาสองตัวนี้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ฝนตกฟ้านี่คือแบบสีขาวสีเทามากเลยนะคะ ก็คิดว่าบิโอเรตัวเดียวก็น่าจะเอาอยู่นะ เดี๋ยวทาบิโอเรก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะตามด้วยศรีจันทร์ของเราค่ะ ที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะคะ Red Blue เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะอันนี้เป็นหน้าที่ทาสกินแคร์เรียบร้อยละ เดี๋ยวเราจะมาลองทาศรีจันทร์ตัวนี้กันดูนะคะ ขออ่านรายละเอียดเขาสักนิดนึงนะคะ ศรีจันทร์ซองสีแดงนะคะ เขาบอกว่าเป็นศรีจันทร์ super coverage foundation เอส พี เอฟ ห้าสิบนะคะ พี เอ สี่บวก เป็นรองพื้นแมตต์กริบปิดมิดทุกรอยนะคะ ด้วยสามประการหลักของเขาก็คือปกปิดสูงสุดนะคะ กันน้ำกันเหงื่อแล้วก็ใช้แทนกันแดดได้ด้วย โอ้ใช่เพราะว่าเขามี เอส พี เอฟ ห้าสิบ สี่บวกนะคะ คำอธิบายก็คือเป็นรองพื้นผสมสารป้องกันแสงแดดนะคะ มอบผิวแมตต์เนียนกริบด้วยอนุพิเศษที่ช่วยปกปิดระดับปานกลางถึงสูงสุด กลบทุกรอยได้อย่างแนบแน่น ช่วยอำพรางรูขุมขนด้วย Airy Ball Blurring Technology ช่วยควบคุมความมันยาวนานกันน้ำกันเหงื่อและติดทนนานตลอดวัน อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะไม่มีพาราเบนแล้วก็ไม่ใส่น้ำหอมด้วย อ่า โอเค น้ำหนักนะคะ หนึ่งซอง หกมิลลิลิตร นะคะ หลังจากที่เปิดใช้แล้วให้ใช้ให้หมดภายใน สิบสอง เดือนนะคะ ราคาที่นี้ซื้อมา ตัวนี้ซื้อจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ราคาที่ซื้อมาก็คือ สี่สิบเก้า บาทนะคะ สี่สิบเก้า บาท อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เบอร์ที่นี้ใช้นะคะ ทุกคนนี้ย้ำอีกทีหนึ่ง ก็คือเบอร์ หนึ่งสองศูนย์ นะคะ หนึ่งสองศูนย์ สีเบจนะคะ เหมาะสำหรับผิวขาวเหลือง หรือว่าขาวขาวอมชมพูก็ยังสามารถใช้ได้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวน่าจะมีอีกสีหนึ่ง แต่ว่าตอนที่นี้ไปซื้ออะ มันมีแค่สีนี้สีเดียวค่ะ สีหนึ่งสองศูนย์สีเดียวนะ ก็เลยไม่ได้ซื้อ เอ่อ ตัวอื่นมา คอมแพร์ให้ดูเนาะ อ่ะ อืม เป็นยังไง กริบไหม กริบไหม นี่ ทุกคนจะเห็นว่ามันเริ่มแห้งแล้วบางส่วน แต่บางส่วนนะ คือมันไม่ได้ปาดปุ๊บแล้วก็แห้งปั๊บทันทีนะคะ บางยี่ห้อปาดปุ๊บแล้วก็แห้งปั๊บเนี่ย มันจะทำให้เวลาทามันกลายเป็นแบบว่าขุยๆออกมานะคะ เกลี่ยให้ดูแล้วกันนะคะ โอ้ยดูสิ ไม่มีเส้นเลือดแล้วจ้ะแม่ ไม่มีเส้นเลือดแล้ว อุ้ย ด้านนี้มีมีรอยอยู่ด้วยนะคะ เนี่ย ถ้าดูอย่างนี้คือมันก็จะเห็นเป็นริ้วๆอยู่บ้างนะคะ อันนี้รีบเกลี่ยดีกว่า คือถ้าเกลี่ยแล้วเนี่ย ก็ควรจะเกลี่ยไปเลยให้เสร็จนะคะทุกคน เพราะไม่งั้นน่ะ มันจะเป็นคราบได้เนาะ แต่ก็ถือว่ามีความแห้งแมทช้ากว่ายี่ห้ออื่น ยังมีเวลาให้เราได้เกลี่ยนะคะ นี่ โอ้ยดูสิ ค่ะ สองข้างค่ะ <laughs> โห เนียนเรียบอยู่นะ แล้วมีความรู้สึกเหมือนมันเป็น มีความเป็นแป้งๆผสมอยู่ด้วยเวลาที่มันแห้งแล้วนะคะ แทบจะไม่ต้องแตะแป้งเลยก็ได้มั้งเนี่ย ถ้า finish look ใครที่แบบว่าหน้าดีมากๆค่ะทุกคน ก็คือไม่ต้องแป้งแล้วนะคะ นี่ค่ะ แขนที่ทาแล้ว แล้วนี่คือหน้าที่ยังไม่ได้ทาเลย โอ้ย กริบอยู่นะคะ กริบอยู่นะคะ คือจะเท่ากับสีตรงที่โดนนาฬิกาแล้วนะคะ อย่ารอช้าเรามาลงหน้าเลย เมื่อกี้นี้ลงตรงนี้ไปแล้วนี้ได้ความรู้สึกว่าเราไม่ควรจะแตะเยอะ เพราะว่าเขามีความพิกเมนต์ที่แน่นหนึบมากๆจริงๆ อุ้ยขนแมวติด มีความแน่นหนึบ แล้วก็ไม่ต้องปาดเยอะ ปาดแค่นิดเดียวได้เลยนะ เดี๋ยวเราลองดูครึ่งหน้ากันก่อนนะคะ นี่ใช้เท่านี้นะขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่าไม่ถนัดที่จะใช้ฟองน้ำ ไม่ถนัดจริงๆ ไหนที่แบบว่าแต่งหน้าก็คือเน้นมือนะคะ อืม เราควรจะรีบนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแห้งทาแบบ ทาแบบบ้านๆเลยนะ ทาแบบบ้านๆเลยนะทุกคน หลายๆคนก็ทาคล้ายๆอย่างเงี้ยแหละเนาะ ก็คือรีวิวกันเรียวๆไปเลยเนาะ อืม เดี๋ยวขออนุญาตดู แป้งเนี่ยก็ใช้ของศรีจันทร์นะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน เขาก็ให้ความกระจ่างใสขึ้นนะ สีผิวสำหรับผิวขาวเหลืองอย่างนี้นะคะ ไม่โอเวอร์นะ ใช้ได้เลย ด้านนี้ทาแล้วนะคะ ด้านนี้ยังไม่ได้ทา ก็จะเห็นเป็นรอยแดง ด้านนี้ก็มีรอยแดงบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็อันนี้เป็นทาไปชั้นเดียวนะคะ ก็ถือว่าปกปิดได้ดี เหมาะกับการใช้ชีวิตในตอนกลางวันนะคะ ส่วนใครไปงานเนี่ย สามารถทา top อีกทีหนึ่งให้เป็น double layer ได้นะคะ มันก็จะเนียนขึ้นอีกนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าปกปิดปานกลางจนถึง full coverage นะคะ โอ้โห ดูดิ เมื่อกี้มันมีรอยแดงตรงนี้ทุกคน ดูทัดปากกอก็แค่แต้มลงไปก็คือหายแล้วนะคะ ยังไม่ได้ทาคอนะ นะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นคนผิวสองสีเราต้องการทาเป็นแบบ double layer นะคะ ก็สามารถที่จะปกปิดได้ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ shading อะไรนิดนึง เพราะว่าขนาดชั้นเดียวเนี่ย มันพอดีกับสีผิวแล้ว ถ้าสมมติใส่อีกชั้นนึงเนี่ย มันจะขาวโอเวอร์ขึ้นไปสักนิดนึงสำหรับคนผิวขาวเหลืองนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้ shading นะคะ ทำให้หลอกล่อนะคะ ให้ให้คนอื่นไม่รู้สึกว่าหน้าเราวอกจนเกินไปเนาะ แล้วก็ถือว่าปกปิดดีมากนะคะ ปกปิดดีมาก คือว่าแทบจะไม่ต้องทาแป้งอะไรแล้วเนี่ย คือมันเหมือนเป็นแป้งเล็กๆเลยอะ มันมีความเป็นปุยๆแป้งนะคะ ดีมากๆ อันนี้เป็นคนที่มีสิวเสี้ยนตรงนี้ด้วยนะ ก็ไม่ได้เป็นเน้นนะ บางยี่ห้อทาแล้วแบบว่าหุยเห็นสิวเสี้ยนเป็นแท่งๆเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่นะ ไม่นะคะ ทำไมกล้องมันมืด <laughs> ทำไมกล้องมันมืด ไม่เอาไหม เออ อย่างนี้นะคะ เนี่ย นี่คือสว่างตามความเป็นจริงเลยนะคะ ก็คือแบบนี้นะคะทุกคน อืม เป็นไง เลิศอยู่นะ เลิศอยู่นะ ไปโดนกันได้ นี่ซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ สี่สิบเก้าบาท หนึ่งซอง หกมิลลิลิตรนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวขอไปแต่งหน้าก่อน แล้วก็เดี๋ยวแต่งหน้าเสร็จแล้วก็มาบอกอีกที อ่ะ ลืมบอก feeling หลังจากทาแล้วนะคะ มีความไม่เหนียวเหนอะหนะ แต่ว่าไม่ได้แห้งกริบ matte ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะคะทุกคน มีความไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่ ถือว่าหนึบน้อยกว่ายี่ห้ออื่นนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้แห้งกริบไปเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นใบหน้าที่ลงแป้งแล้วก็แต่งหน้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ ไม่มีการเฉดดง shading อะไรนะคะ นี้ลงตามปกติไปก่อนเลยนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ shading อะไรเลยเนี่ย น่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็คือนี้มีความรู้สึกว่ามันละมุนกว่ายี่ห้ออื่นๆนะคะ แล้วก็มีความเป็น matte ที่เออ มันก็พอตบแป้งลงไปอ่ะ มันก็แห้งเลยเหมือนกันนะคะ ไม่หนักใบหน้านะคะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ถือว่าละมุนละไมมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นการใช้ที่ใช้ง่ายนะคะ ปกปิดปานกลางจนถึง coverage ได้ดีจริงค่ะ แล้วก็ค่อนข้างจะเนียนกริบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ระหว่างวันเนี่ย เราอาจจะต้องมาลุ้นกันนะว่ามันจะมันไหมนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆทำงานในห้องแอร์หรือว่าในที่ที่มันไม่ได้มีความแบบร้อนมากๆนะคะ นี่ถือว่าตัวนี้น่าจะเอาอยู่เลยนะคะ แล้วก็ความพิเศษของเขาก็คือตัวนี้ก็ผสมกันแดดด้วย แล้วก็ไม่ใช่น้อยๆนะ ผสมกันแดดถึง ห้าสิบ พี เอ สี่ บวกกันเลยทีเดียว น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบแนวนี้นะคะ หรือว่าชอบลองของใหม่ แล้วก็ใครที่เป็นสาวกของศรีจันทร์ก็ไปโดนกันได้ค่ะ ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ ทุกสาขาเลย สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าไม่แพงแล้วก็ได้มา หกมิลลิลิตร กันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังรอรีวิวจากนี้อยู่นะคะ ช่วงนี้นี่ก็ยุ่งมากๆเลย น้องที่ขายของหน้าร้าน ช่วงนี้ขายของหน้าร้านนะคะ ก็คือลาคลอดนะ สาม เดือนนะคะ ซึ่งนี้จะต้องอยู่ร้านกับแฟน สอง คน ต้องไปแต่เช้าด้วยอะไรแบบนี้ คือก็เลยทำให้ห่างหายการรีวิวไปนะคะ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็ลงตัวเมื่อไหร่เนี่ย จะรีบกลับมารีวิวเลยนะคะทุกคน หรืออาจจะทำแนวนี้ไปก่อนเนาะทุกคนเนาะ ไม่ได้ตั้งกล้องใหญ่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครกดไลค์ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นี่ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ